มาครับพี่น้อง ได้ข่าวว่าเห็ดเพาะออกไล่ของมัน เลาะโคก เมืองขี้เก่าเขาด้วยไปธุระมาแล้ว โอ้ มีแต่หอยเคีย เขาได้ไปจังแล้วนะ เดี๋ยวหอยเคียเอาวะ เคียมาหยอกมาหน่อย มันอยู่นำสั้นใดแล้วคือ โอ้ นี่ตี ได้เห็นละครับนี่ ตัวน้อยๆเนี่ย ก็พอได้แล้วนะครับ ในทุ่ง พอได้แล้วครับ หาขี้เก่าเข้า ก็หาไป แล้วก็มีว่าง เห็นว่าได้กันจังก็ได้ต้มแรงเลยแล้วครับเนี่ย หาไปเบิ้งมาก่อน เห็นแล้ว ลูกใหญ่อยู่ มาได้ไปใกล้นะครับอยู่โคกหมอบ้านนี่นะ บ่ได้เอาตะลิ่วมา คูดเบิ่งคือเพิ่นเนาะ เนี่ยฮะ ออกละดอกละหยังไปครับบ่เป็นหมู่เลยนะ หรือว่าบ้งหมูใหญ่มันเข้าไปปะแล้ว หมอแต่ไปธุระตลาดอยู่ เข้าลงเฟซให้เบิ่งโอ้ย เจออีกแล้ว แต่คาบ โดยบ่ใหญ่คือดงนะครับ โดยน้อยนะครับ เห็ดเผาะโคกเนาะ มันก็พอมีอยู่นะครับ กำลังบุ กำลังแตกคาบ มันบ่มีฝน ดูในครบอยู่เลย โอ้ พอได้กินอยู่นะครับ หน่วยบ่ได้เนี่ย เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเนาะ หาเห็ดก่อนมาเนี่ย